กินบ่ได้ กินได้วะ โอ้ โดนพี่น้อง โดน โดน ว่าแล้ว โดนแล้ว ว่าแล้ว เจอตัวนี้แล้วเนี่ย เอา ส่วนหัวโลดเนี่ย เอา เอา โดนพี่น้อง โดน ว่าแล้วตัว โดน โดนแล้วครับพี่น้อง คันกงแล้ว โดนแล้วครับ ครับ สวัสดีครับผมพี่น้องครับ โอ้ย มื้อนี้ก็ออกมาหาอยู่หากินคือเก่าแล้วครับผมเนี่ย มากับฝนตกเลยบัดทีนี้ โอ้ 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 ออกมาบ่ปานใดพุ้นน่ะ มืดมาแล้วพี่น้อง สิได้ตกส่ำใดน้อเนาะ <laughs> พุ้นครับ มืดอือคืออือคือมา พลาดหลายพุ้น ที่แรกก็แจ้งจ่างป่างอยู่ <laughs> ครับ เดี๋ยวมาแล้วต้องสู้ครับ ถอยบ่ได้แล้ว จัดมึงดูครับ ยังก็ผงจัดๆ มากสิพี่น้อง กบน้อยบ่ กบ โอ้ คืออยู่กลางน้ำเนาะ กบนี่เนาะ เห็นบ่พี่น้อง เบิ่งเด้อ สิกินได้บ่ กบตัวใหญ่อยู่เด้ตัวนี้ เอา กินได้บ่ เอา ว่านแตะปลาคอ เอา โอ้ย บ่โดนพี่น้อง บ่โดน โอ้ ตีกบโชว์พี่น้องกันนะ ไปแล้วฝนพี่น้อง ใส่แมงด้วยครับผม มีว่าปลาคอใหญ่นี่ พี่น้อง บ่โดน มีวะ มีตัววะ คือสวบบ่โดนวะ ตัวใหญ่อยู่เด้ครับนี่ คือบ่ซ้ำเนาะ เนาะ ตัวใหญ่อยู่ครับ หันสวบเลย มาครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาเบิ่ง หยอเบิ่งกบตัวนี้ครับนี่ อันแรกตีไล่มาจากฝุ่นก่อนเลย เดี๋ยวสิลากมาหากบครับนี่ เพื่อได้ปลาค่อก่อน โอ้ ขึ้นต่อหน้าต่อตา อิหยังวะ ว่าสิลากมามันหันไหม กบบ่วะ กบมันเป็นปลาเนาะนี่ ปลาตั้งตุบ มันกบบ่ฮะ นี่กบตัวหนึ่งหัวพะวออยู่นี่พี่น้อง เดี๋ยวสิลากมาใส่อยู่ มันสิเอาวะ นั่น บ่โดนพี่น้อง บ่โดน โอ้ อิหยังวะ สิได้บ่ได้ก็บั้งนี้ล่ะครับเนี่ย สายเข้าหาตัวพอดีครับ สิกัดให้บ่ สิกินได้บ่กบนี่ บ่เห็นบ่เหยื่อนี่ฮะ โอ้ ตายจะแล้ว เห็นแล้ว เห็นเหยื่อแล้วพี่น้อง เห็นแล้ว เห็นเหยื่อแล้ว เอาแล้ว กินบ่ได้ กินได้บ่ โอ้ โดนพี่น้อง โดน โดน ว่าแล้ว โดนแล้ว ว่าแล้วพี่น้อง มา มาช่วยพี่น้องมึงดู อ้วน ครับพี่น้อง งามเลยครับ โอ้ ได้ขั่วพอดีเลยครับนี่ โอ้นะ โอ้ เหี่ยวจากเลย ใส่สวยๆ งามครับ เก็บครับนี่ ได้หนึ่งแต้มแล้วครับพี่น้องเฮา <laughs> เดี๋ยวหาอีกครับ ได้ขั่วแท้ครับผมเนี่ย ตีไปตีมาเดี๋ยวปลาค่อก็กินครับ เดี๋ยวยอเอากบอย่างเดียวตอนนี้ บ่หมานปลาก็เอากบนี่พี่น้องเอ้ย ปลาอยากสวบ ไล่ซื่อบ่สวบเมียมันต้องแดดร้อนๆ แหมเนาะ น้องตัวนี้สิกินได้บ่ครับล้างมาใส่เลยนี่ ได้จักสองตัวนี่ก็โอเคแล้วนี่ครับนี่สามตัวแห่งดีหลายโอ้ อิหยังวะย่านเหี่ยเสย ไปทางใดล่ะ โอ้ บ่อยากบ่คือเรียนหนี เอาครับพี่น้อง ลุ้นกบนำกันนี่ครับ เดี๋ยวบีบน้ำให้มันฟูก่อน ตัวนี้ทรงสิได้อยู่นี่ แต่ว่ากินบ่ถือจักเที่ย อึ๊บคือไปทางพุ่นเนาะบัดนี้เนาะ โอ้ย เอ้า เห็นบ่ เอาไหมเอาไหมพี่น้อง กบมาพี่เรายังสิเลียนลงงมาโอ้ โอ้ ปลาคอสวบอยู่พุ่นพี่น้อง เดี๋ยวเอากบก่อนครับผม เอาแล้วเจ้าตัวนี้แหละเนี่ยเอา ส่วนหัวโหลดเนี่ยเอา โดนโดน ว่าเราตัวโดน โดนแล้วครับพี่น้องขั้นกงแล้ว โดนแล้วครับพี่น้องขั้นกงแล้วบักงี้บักงี้ บักงี้ครับบักงี้ โอ้โหหนักตึงเลยแม่ไข่ตีวะ นี่พี่น้อง แม่ไข่บ่ครับแม่ไข่บ่ โอ้ย โอ้ยรู้สัมพี่น้อง โอ้ยตัวบักใหญ่พี่แม่พี่น้อง หลุดซ้ำ ไม้เดียวก็เสียวได้ ปลาเป็นหมองละ โอ้ย โอ้ย บ่คือดอกครับพี่น้องเอ้ย ทุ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  ครับพี่น้อง <laughs> โอ้บ่หมานหรอกครับ สิได้กบตัวเดียวนี่แหละเดี๋ยวสิปล่อยแล้วครับนี่บ่ได้คู่คันได้ตัวนั้นมันหันเสียวอยู่ครับนี่โอ้พลาดหลาย ได้สองตัวยังเสียวครับเพราะว่าตัวเดียวก็บ่พอเฮ็ดกินครับนี่ สิซ้ำขัวผักแล้วเนาะครับเนาะ ไป ไปแล้ว แต่ว่าปลากระสวบสองตัวอยู่ครับแห่งบ่กินเนี่ย บ่นำซ้ำ ก็ถือว่าบ่หมานเนาะครับมื้อนี้เนาะครับเนาะโอ้ <laughs> ปลามันก็บ่ค่อยหาวเนาะครับเนาะมันเป็นฟ้าเป็นฝน เอาครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกผู้ทุกคนเด้อครับ ขอให้อยู่ดีมีแห้งร่ำๆรวยๆเงินทองทุกผู้ทุกคน สำหรับแลงนี้สวัสดีครับ